คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับ สามลำแสงนะครับ ตำแหน่งตัวนี้โช๊คหน้านะครับผม สามสิบ วัตต์ มาดูลำแสงแรกกันนะครับผม อันนี้คือแสงไฟหน้าเดิมๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับมาดูแสงไฟต่ำนะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ รอรถไปแป๊บนึงนะครับ ไฟต่ำนะครับ แสงจะเข้มลงพื้นแบบนี้นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ ส่วนสูงต่ำพร้อมกันนี่ก็คือมีไฟสูงนะครับ จะแยงตานะครับผม อ่า แล้วก็จะเป็นสเต็ปไฟเหลืองล้วนนะครับ คือไฟสูงนะครับผม อันนี้ทำเป็นสวิตช์ไฟพาสเพิ่มนะครับ เป็นสเต็ปที่สามนะครับ ไม่เปิดเราก็พาสได้ครับ ตามมือนะครับผม ยังไม่เปิดนะ เปิดนะครับ แสงเข้มนะครับผม ลงพื้นไม่แยงตาแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไฟไฟสูงเนี่ยนะครับ แยงตาแน่นอนนะครับ ดูตำแหน่งไฟนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ มันคนละมันคนละตำแหน่งกันนะครับ สูงกับต่ำโอเค สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ